เรื่องโรงพยาบาลผีเฮี้ยน ถ้าไม่มีเหตุจำเป็น คงไม่มีใครอยากไปโรงพยาบาล โดยเฉพาะในช่วงกลางค่ำกลางคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คนน้อย และบางพื้นที่ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แถมบางโรงพยาบาลก็ดูวังเวงน่ากลัว เต๋า หนุ่มต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ เต๋าซื้อคอนโดอยู่กับพ่อย่านพระรามเก้า วันหนึ่งในขณะที่พ่อของเต๋ากำลังจะข้ามถนนเพื่อกลับคอนโด ก็มีรถพุ่งเข้ามาชนอย่างแรงจนขาหัก โชคดีที่คู่กรณีรับผิดชอบ และลงมาช่วยกันอุ้มพ่อไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากคอนโดมากนัก โดยหมอให้แอดมิดนอนค้างเพื่อดูอาการก่อน เพราะหัวของพ่อไปกระแทกกับริมฟุตบาทด้วย แต่คืนนั้นห้องเดี่ยวไม่ว่าง จึงได้เป็นห้องคู่แทน ซึ่งต้องนอนคู่กับคนไข้คนอื่นอีกคน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโทรแจ้ง เต๋าก็รีบลางานทันที ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าแล้ว แต่ที่ทำงานของเต๋าอยู่แถวมีนบุรี แถมวันเกิดเหตุเป็นวันศุกร์ รถจึงติดหนักกว่าจะถึงโรงพยาบาลก็เกือบสองทุ่ม พอไปถึง เต๋าก็ยืนรอลิฟต์เพื่อขึ้นไปชั้นหก ตามที่โรงพยาบาลโทรแจ้งไว้ ขณะที่ยืนรอลิฟต์อยู่คนเดียวนั้น เต๋าก็เห็นคุณยายคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆ คุณยายผมสั้น ผมสีขาวทั้งหัว หน้าตาดูป่วย และผิวซีดมาก ตอนนั้นเต๋าก็นึกสงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าคุณยายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะหน้าลิฟต์เป็นอลูมิเนียมเงาวับ ถ้ามีคนเดินมาก็น่าจะเห็นเงาสะท้อนอยู่บ้าง แต่หลังจากลิฟต์มาถึง เต๋าก็เดินนำหน้าเข้าลิฟต์ไป แล้วเขาก็กดปุ่มเปิดค้างเอาไว้ เพราะคุณยายยังไม่ได้เดินตามเข้ามา เต๋าจึงชะโงกหน้าออกไปดูทางซ้ายและขวา ก็ไม่เจอคุณยายแล้ว ในใจก็รู้สึกแปลกๆ แต่คิดว่าแกคงลืมของ และเดินไปที่อื่น เต๋าจึงกดลิฟต์ปิด ขณะที่ลิฟต์กำลังจะปิด ก็มีมือเหี่ยวๆมากั้นประตูไว้ จนประตูลิฟต์เปิดออก คุณยายโผล่เข้ามาในลิฟต์ด้วย ทำให้เต๋ายืนงงด้วยความสงสัย สักพักโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เต๋ากดรับแต่ไม่ได้ยินเสียงใคร จึงกดวางสาย และมองไปที่แผงตัวเลขของลิฟต์ เขาก็พบว่าไม่มีไฟตัวเลขอื่นที่โชว์บนแผงตัวเลขนอกจากเลขหก เลยคิดว่ายายก็น่าจะไปที่ชั้นหกเหมือนกัน พอลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้นที่สาม ประตูลิฟต์ก็เปิดออก มีเจ้าหน้าที่เข็นเปลผู้ป่วยเข้ามา เพื่อจะไปชั้นแปด เต๋าจึงขยับไปยืนฝั่งเดียวกับยาย ซึ่งชิดมุมด้านหน้า ส่วนยายยืนมุมด้านหลัง พอลิฟต์ปิด ทุกอย่างก็เงียบสนิท แต่เมื่อมองผ่านเงาของประตูลิฟต์ เต่าก็ถึงกับอึ้ง เพราะเขาไม่เห็นยายในเงาสะท้อน เต่าจึงเริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากล เลยก้มมองพื้น พอถึงชั้นหก เต่าก็เดินออกจากลิฟต์และหันไปมองว่ายายยังอยู่หรือเปล่า แล้วเขาก็พบว่าไม่มียายอยู่ในลิฟต์จริงๆ เจ้าหน้าที่ทำหน้างง และถามเขาว่ามองหาอะไร เต่าเลยบอกไปว่า ยายที่ยืนอยู่มุมหลัง แกออกจากลิฟต์ไปตอนไหน เจ้าหน้าที่ทำตาโตและพูดเสียงสั่นว่า อย่าอำกันเล่นตอนนี้ เต่าจึงรีบหันหลัง แล้วเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ชั้นหกเพื่อขอเข้าไปดูอาการของพ่อ พ่อเปิดประตู พยาบาลก็เดินออกมาก่อน เต่าเดินเข้าไปก็เห็นพ่อนอนอยู่บนเตียง ซึ่งอยู่ติดกับประตู พอถามไถ่อาการ แกก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่ขาหักและเจ็บหัวนิดหน่อย เต่าเห็นว่าพ่อยิ้มได้และคุยรู้เรื่อง ก็รู้สึกสบายใจ ขณะที่คุยกันอยู่ พ่อของเต๋าก็มองไปที่อีกเตียงที่อยู่ติดกับหน้าต่าง ก็เห็นว่ามีญาติคนไข้ สามสี่ คนกำลังโศกเศร้าเสียใจ และกุมมือของคนไข้ที่นอนอยู่บนเตียง พ่อพูดเสียงเบาๆว่า เพิ่งตายเมื่อกี้ เต่ารีบหันกลับมาและนั่งเงียบ จนมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเดินเข้ามา และนำศพของคนไข้ที่อยู่เตียงริมหน้าต่างขึ้นรถเข็น ระยะห่างจากที่เต่านั่งทำให้มองเห็นใบหน้าศพนั้น เต่าจึงขนหัวลุกทันที จนพ่อสะกิดและถามว่า เป็นอะไร กลัวหรือเปล่า เต่าไม่ได้พูดอะไร ได้แต่ก้มหน้าลง จนเจ้าหน้าที่เข็นศพพ้นออกไป เต่าก็บอกว่า ศพเมื่อกี้ หน้าเหมือนยายแก่ที่เขาเห็นขึ้นมาในตอนขึ้นลิฟต์ จากนั้นเขาก็เล่ารายละเอียดตั้งแต่หน้าลิฟต์ชั้นล่าง จนกระทั่งออกจากลิฟต์ให้พ่อฟัง พ่อของเต๋าที่เคยบวชเป็นพระมาหลายปี ได้ฟังและไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เต๋าเป็นคนกลัวผีจึงรู้สึกระแวง คืนนั้นเต๋าต้องนอนเฝ้าพ่อตรงที่นั่งของคนมาเยี่ยม ซึ่งอยู่ข้างเตียงที่ติดกับประตู มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณตีสาม เต๋าสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงคนไอ ตอนแรกเขาก็คิดว่าเสียงของพ่อ แต่พอลืมตาขึ้นมา เขาเห็นพ่อหลับอยู่ และต้นเสียงนั้นดังมาจากเตียงติดหน้าต่าง เต๋ามองไปก็ไม่เห็นใครอยู่บนเตียง แต่ว่าที่ปลายเตียง มีหญิงแก่ยืนหันหลัง และมองออกไปนอกหน้าต่าง เต๋าจำได้แม่นว่า ทรงผมดัดหยิก ผมสั้นสีขาวแบบนั้น คือคุณยายที่เพิ่งตายไปแน่นอน เต๋าจึงลุกเปิดไฟจนพ่อตื่น พ่อเลยบอกว่า ถ้ากลัวก็ให้ออกไปไหว้ศาลเจ้าที่ชั้นล่าง หรือให้กลับไปนอนที่บ้านก็ได้ แต่เต๋าเห็นว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว เต๋าเลยไปนั่งเล่นอยู่ที่ชั้นล่าง แถวตึกอุบัติเหตุ เพราะมีเจ้าหน้าที่และคนพลุกพล่านหน่อย จนกระทั่งเช้า เขาจึงขึ้นไปหาพ่อ วันนั้นหมอเช็คอาการของพ่อแล้วบอกให้กลับบ้านได้ เต๋าดีใจมากเพราะเขาไม่อยากนอนที่โรงพยาบาลอีก เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เต๋ารู้สึกระแวงทุกทีที่ต้องไปโรงพยาบาลในตอนกลางคืน และถ้าต้องไปเยี่ยมใครหรือป่วยอีก เขาก็มักจะรอไปพร้อมเพื่อนๆ เพื่อความสบายใจนั่นเอง